สวัสดีค่ะ วันนี้สาวสาทำเมนูแกงหน่อไม้เปอะของฝากจากป้ายาค่ะ วิถีชีวิตบ้านๆ ป้ายาคนอรัญเอามาฝากค่ะ หน่อไม้ แกงใส่เห็ดค่ะพี่น้องค่ะ ขอลงมาภาษาของเจ้าของเนาะจ้ะเนาะ จะมีใบแมงลัก แล้วก็จะมีชะอมจ้า ปลาร้าเด้อค่ะเด้อ อาจจะสับสนในการพูดจาเด้อค่ะ ปลาร้า นี่ค่ะผงนัวค่ะ นี่แป้งข้าวเหนียวนะคะ สาวสาใส่แป้งข้าวเหนียวจ้า ใส่พริกที่ตำลงไปแล้วค่ะ รอน้ำเดือดจ้ะ รอน้ำเดือดสักพักเด้อพี่น้อง แล้วก็จะใส่ส่วนผสมแล้วที่หลังค่ะ รอชมเด้อจ้ะเด้อ แกงหน่อไม้ของป้ายาคนอรัญค่ะ เพิ่นเอามาฝากค่ะมื้อนี้ เพื่อนทำช่องด้วยกันจ้า กำลังเดือดจ้ะ กำลังฮ้อนค่ะ หม้อกำลังฮ้อน รออีกสักพักค่ะ หม้อเดือดแล้วค่อยใส่เครื่องปรุงลงไปเนาะค่ะเนาะ สาใส่เห็ดลงไปค่ะ ใส่เห็ดลงไป ใส่เห็ดลงไป ใส่เห็ดลงไปแล้วก็ใส่ผงนัวจ้า ใส่ผงนัวค่ะ ใส่รสดีลงไปค่ะ ใส่รสดีลงไปแล้วรออีกจักพักค่ะ แกงแล้วใส่น้ำปลาร้าจ้ะ ใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ สาวสาให้พี่สาวเอาใส่ให้เด้อค่ะ สาวสาเตรียมแล้วให้พี่สาวปรุงให้ค่ะ สาวสาจับกล้องถ่ายจ้า คนดูค่ะ คน คนเห็ดกับอันนี้ค่ะ เห็ดกับหน่อไม้คนเข้ากันค่ะ โอ้ น้ำเดือดปุดๆ พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ เดือดปุดๆ ปุดๆ เลยค่ะพี่น้อง ปุดๆ เลยค่ะ สิใส่น้ำปลาร้าตื้มลงไปเด้อค่ะพี่น้อง ว่าน้ำปลาร้ามันบ่ข้นปานใดจ้ะ ใส่แค่กระบวยหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณป้ายานะคะ เอาหน่อไม้มาให้ เอาฟักทองมาให้ เอาหน่อไม้ดองมาฝาก วันนี้มาถึงบ้านเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะขอบคุณป้ายามากๆ นะคะ วันนี้ได้ของฝากเยอะแยะเลย มาแบบเซอร์ไพรส์เลยค่ะ วิถีชีวิตคนบ้านๆ ป้ายาคนอรัญค่ะ เอาของมาฝากมื้อนี้มาแบบเซอร์ไพรส์เลย มาหาแบบเซอร์ไพรส์เลยค่ะ ขอบคุณหลายๆ จ้าพี่น้อง มารอชมเด้อค่ะ ขั้นตอนต่อไปว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยัง จั่งใดเป็นจั่งใดค่ะ อันนี้ก็ใส่แป้งข้าวเหนียวนะคะ ให้พี่สาวเป็นคนปรุงให้ค่ะ อาจจะมีเสียงจอกแจกจอแจนะเด้อค่ะเด้อ ช่วยกันทำค่ะ ช่วยกันทำ สาวสาก็เตรียมเครื่องปรุงซอยเพิ่นค่ะ วัตถุดิบนะ สาวสาเตรียมเบิดเด้อนั่น เอาไว้ให้พี่สาวเพิ่นแกง เราเฮ็ดอย่างเดียวค่ะพี่น้อง สาวสา วัตถุดิบสาวสาเตรียมพร้อมให้พี่สาวเพิ่นปรุง นี่ค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ ตักขึ้นมาดูสิยาย นั่น น่ากินบ่ค่ะพี่น้อง เหลือแต่แมงลักกับใบผักชะอมค่ะ รอติดตามเด้อค่ะพี่น้องจ้า จะใส่ใบแมงลักเด้อค่ะพี่น้อง ใส่แมงลักกับชะอมลงไปค่ะ ก็สิโอตู้วางสิล่ะค่ะ ก็สิ นี่ค่ะ มาเอาผู้ละถ้วยเด้อค่ะพี่นะ พี่น้อง จั่งใดก็ขอบคุณป้ายาหลายๆ ในคลิปนี้ ซัพพอร์ตหน่อไม้ในคลิปนี้เด้อจ้าเด้อ แล้วแลงค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณจากใจจ้า มีแต่คุณยายบอกว่าให้ปิดแก๊สว่าซั่นพี่น้อง เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟค่ะ สาวสาขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวสาในเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวสาค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้า